พอแล้วอยู่ตรงนี้แหละเออแถวๆนี้แหละ มะขามอย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อมานี่เลยมานี่เลยมาเร็ว มะขามมานี่เร็วๆ มานี่เร็วเร็วเร็ว เอา มะขามไปไหนเอาจะอึไหมเนี่ย ลีลาจังเลยเนี่ย ลีลานะ ลีลานะ มะขามมะขาม มะขาม ไม่เอาแล้วพอละพอละพอละมันไปนั้นละ พอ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 ละ แม่เอา เอา พอแล้วไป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  ไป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 มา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  พอละพอละพอละ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโอ้โหย โหย โหย รู้ตัวเองเนี่ยว่าตัวน้อยขนาดไหน โอ๊ยทำตัวเฉยๆอีกแล้ว อ่ะไปไปไป